สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ครับมื้อนี้
จ้ะ คลิปนี้ที่จะพาพี่น้องไปตะเวนเบิง
คุณน่ะ
เฮ็ดพี่น้องคุณ
โอ้โหเห็ดคือต้นใหญ่แท้
เฮ็ดนี่คือเยอะ มาอุมายโส ช่วงนี้เอาเอา
อ่า เอาเอาเห็ด
เอาเฮ็ดพี่น้องเราเฮ็ดออกหลายป่าเฮ็ดหลาย
อืม
ก็เลยบ่พลาดคลิปนี้ต้องพาพี่น้องไปเบิงเฮ็ด ว่าจะเยอะขนาดไหนเขาจะว่าเราเฮ็ดหลายเด้
อ่า
ตัวเฮ็ดยังแน่ไปเบิ่งทางผลก่อนดีกว่า
ไปย่างไปนำไป ตอนนี้อยู่อำเภอป่าติ้วนะครับ
มาดูกันว่ามีเห็ดอะไรบ้าง นี่ค่ะ
บ้านนี้นี่เหรอ
อื มเบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็ดอันนี้เห็ดเห็ดยังเห็ดไข่บ่
สองร้อยค่ะ
เห็นบ่ เออนี่แหละเห็ดไข่น่ะที่แม่ล้าง
สองร้อยบาท
สรุปของไผอะสรุป
เห็ดไข่
สรุปเห็ดไข่
ที่แม่ล้างเมื่อเช้าน่ะ
พูนพี่น้อง
อันนี้เห็ด
ที่เด็ดเห็ดปวก
เฮ็ดบวกบาน
เห็ดปวกบานแล้ว
บาน อันจูมอยู่พุ่น
ผลอันนั้นผลค้าค้าไงไง
รวมด้วยพี่ ยายกำลังสิขูดขา
อันนี้เท่าไหร่คะนี่
อืม
อันนี้สองร้อยค่ะ
อ๋ออันนี้จานนี้ส้องร้อย
โอ
จานนี้สองร้อย
พี่น้อง
ร้อยบาท
อันนี้เห็ดยังจ้ะเนี่ย
อันนี้ให้ทานค่ะ
อันนี้ทานลมปะงางเนี่ย
เห็ดทาน
ให้ทานไงแล้ว
เห็ดทานไงไทยไก่
อืม
ทานไง
เห็ดพานไง
อืม อันนี้ไข่
อืม
เอ้า
นี่นี่ก็เห็ด
ขายคือกัน
ยังยังสนั่น
ไข่อันนั้นยังไง
อันนั้นให้ปวก
บาน
เห็ดปวกบาน
จักบาทแล้วน่ะ
อันนั้นสองร้อย
สองร้อยกัน
เอาขาออกละละ
ตัว
บาท
หักยังออกมาเลย
ให้ทานให้ดอกนั่น
อืม
ผลห้าผลกันนี่
นี่
ทั้งวีก็มี เอ
เฮ็ดป่วกกับแม่
อ ยามเห็ดอันนี้เห็ดหยังดิ
คือกัน
เห็ดไข่
เห็ดดินเห็ดนั่นล่ะ
อันนั้นสามจานร้อยลูก
เห็ดสับปะปี
อืมเห็ดสมาปี
อันนี้เห็ดไข่
ฮะ
อันนี้อันนี้สามอันร้อย
สามอันร้อย
โอ้
อันนี้จานละร้อย
อันนี้สามอันนี่สองร้อยสามอันเอาสองร้อย
อ๋อ สามอันสองร้อยโอ้คือได้หลายใช่ไหม
หลายๆเลยเป็นเห็ดไข่
มันเผา
นั่นไงเนาะ
พ่นค่ะต้น
อืม
ดอกใหญ่น้ำ
สามอันร้อยอันนี้สามอันสองร้อย
อืม
อืม ไปดูข้างในอีก
ไป ย่างย้อนแสงไปจักหน่อย
ขอขอชมกันแล้วนะ
ขอส้มก่อน
ขอชม
อันนี้ปวกแม่กับแม่ด้วยเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็เห็ดปวกก็จะ
จ้า
โอ้เห็ดปวกใหญ่เห็ดจังเลยขายใหญ่ตัวนี้
ขายไงเนาะ
หาไง
จักบาทแล้วนี่
สองร้อย
สอง
คือ
จ้า
ร้อย
กัน
หาน้ำกันบ่ขายคือกันห้องตีกันจ้ะ
ปวกแพงเว้ย
อืม
ที่จะแพงแค่
อันนี้ร้อยสามสิบ
เอารถใหายอยู่จ้า เอาร้อยแปดสิบ ถุงละร้อยกับมี
อันนี้เห็ดอันนี้บ่แม่นบะหมี่
เฮ็ดข้าวกำ
อันนี้เห็ด
มัก
ลูกเฮ็ดข้าว
เพิง
อันนี้เห็ดเพิง
กำ
มีขาวกำกาแบบ
น้ำเพิงก็มี
เฮ็ดไข่ก็งามลูกคือบ่เอาเนี่ย สองร้อยสี่สิบ
กำลังเลือกครับ
น้ำเพิงแท้ได้บ่
กินมาไหนใช่ไหมเนาะ
ขายถือไปละร้อยเศร้า
ทิพย์แล้วว่าจะซื้อไปฝากแม่อยู่บ้านแต่ทิพย์นะบ่บ่ทันอยากกิน
อ่ากินไม่ได้อยู่แล้วแหละ
อืมกินไม่ได้
ของแท้
อยากกินอะอยากแต่ว่ากินบ่ทันได้
อ่า ยังไม่ พอกิน
เอ่อผู้เฒ่าโบราณเพิ่นคลอดลูกเพิ่นห้ามอยู่เพิ่นว่า
อืมแต่ว่าตอนนี้จะมาซื้อไปฝากไปต้อนกันก่อน
เออ ใช่
กำลังตกลงราคากันอยู่ครับ
แท้รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเก้า
ได้ไง
ร้อยนึงบ่ได้เลย
ได้ได้ก็ไม่เก้าบาท
สองถุงสามร้อยก็บ่ได้บ่
แม่นอยู่เพิ่นน้ำเพิงน้ำลอยหนึ่งนี่ไว้
สามร้อย
คุณแม่ก็ซื้อมาโลละสามร้อย
จังหวะเอา สรุปได้แล้ว
เดี๋ยวสามถุงเลือกเอาที่ละโลห้าร้อย
อ่าได้แล้วพี่น้องได้อันใดแบบนี้แม่
สองถุง
ไหน
ต่อเราสามร้อยแล้วคอยยี่สิบบาท
อืมได้สามร้อยเศร้า
เอาไปไปฝากคนอยู่บ้าน
อืม
ให้ตัวละห้าร้อยสาม
สามอัน
อืม
ห้าร้อยบ่
อืม
มันมันมันถือต่อกันบ่
ก็ถือกว่าแล้วเนาะ
มันอยู่บ่
ก็สองสองถุง
สามร้อยเจ็ดสิบก็สามร้อยเศร้า
สามร้อยเก้า
สองถุงหกร้อย
มันอีกร้อยแปดสิบอ่ะ เนาะ
อ่าก็ถือถุงละร้อยแปดสิบ
แม่
กำลังต่อราคา
อันนี้บาทเนาะไอ้มันอันนี้มันขาหัวเนาะค่ะเนาะ
อืม
ขามันไง
ขามันใหญ่ดี ตัวนี้ก็ได้
สี่ห้า
ทีนี้เพิ่นกินบ่ล่ะอันนั้นสิ
อันไหนก็
ไข่อยู่ผมเพิ่นกินบ่
ให้ก็ละร้อยนึงนี่
จ้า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 
เอา
ใจเลยใจใจมากเราอ่ะจ้ะ
เอาละเออเอาคนร้อยนึง
เอาร้อยเดียวจ้ะ
อืมเอาน้ำผึ้งไปกินครับโสมเพิ่น
ไม่ใช่ไปพูนแล้วหนูไปตามน้ำพริก
ใช่ก็เป็นคนนี่แหละ
เบิ่งปลาเบิ่งอันนี้ครับเครื่องโคก ตอนนี้อยู่ข้างทางตอนนี้
เอามาแม่เพิ่นเก็บหรอบ่
กำลังอยู่บ่อทางนี้มุ่งหน้าไปยโสนะครับ รถกระไหลจักหน่อยฮ้อนจักหน่อยตอนนี้
สองสามสี่ห้านี่บ่
เบิ่งเบิ่งราคา
เป็นจั่งใดหันหน้าทางนี้
รถหนึ่งสองร้อยสามสิบ
ค่ะสองร้อยสาม
ทั้งหมดนี่สองร้อยสามสิบ
ไม่ผิดกว่าเนาะค่ะ
เอาเอาเอาหมดเลยจ้ะ
เอาแยกอันนี้แยกนี้ละจ้ะ
เอาเบิร์ดแต่ว่าแยกสนิทให้
จ้า
เท่าไหร่นะ ทั้งหมดนี้
ค่ะค่ะกินเลยค่ะกินเลย
สองร้อยสามสิบ
มาอีหยังอ่ะ
บักลำดวนจ้ะ
ลำดวน
แซ่บได้ล่ะกินมึงลูก
ไอ้ที่พวกกินน้ำเลย
มันเลยอ่ะ
นี่จะมาบอกรถด่วน
บ่ฟีดกินได้ค่ะ กินได้มันจะเป็นอย่าง
ลำดวน หอมดอกลำดวน
อันนี้อีหยังคือเป็นสีนี่
เอาเห็ดไข่ถึงว่า
ไข่เขียวไข่เขียวลูก ตำแก้ว
อ๋อ
ซุ่มตำแก้ว
แมนค่ะสิจับออกไปตำเจียวปะ
เออจะใส่ถุงต่างหากก็ได้
นี่นี่ซุปนี่ก็แม่น
จ้ะจ้ะ
อืมค่ะ
อันนี้เห็ดขาวค่ะ อันนี้แมน
อ๋อเขาเอิ้นเห็ดไข่เพราะว่ามันเป็นคือขี้ไข่
นี่เด็ก
อ่
อันนี้ไข่
จับ
าอ๋อ
พ่น จ้ะ
อันนี้เส้นทางไหนบอกพี่น้องเราบอก
บอกแล้ว ชี้บอกแล้ว
เดี๋ยวจะไปเลือกเอา
เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากมาหาซื้อดงเห็ด
นึก อืม เอาง่ายๆก็คือ อยากมาเที่ยวไกลไปไกลมาเส้นยโสอำนาจครับพี่น้อง อยู่ตลาด บ้านนี้บ้านหยังเกาะ
บ้านม่วงไทย
บ้านม่วงไผ่
ปะติวอำเภอปะติวแล้วคนติวเฮาที่ไปนี่มันสิบ่หลายโลดอก
อำเภอปะติ๋วครับ จริงๆมันก็มีตลอดสายอะล่ะ จาก จาก จากยโสไปอำนาจ หรือว่ายโสอุบลก็มีคือกันครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน
คือสวนนั่นเลยเนาะ
เอาคุณเล่เอาเรียก
อืม
หน้าฝน
เพราะว่ามันคามแล้วแม่สิเอาไปหาเล็กน้อย
มันก็สิแบบ เห็ดก็สิออกแหน่
มีแต่ผู้มีหลานหน่อยอยู่เฮือนในเดียวนี้
ไปล่าง
จังสี่ละลูก ละล่างง่ายง่ายจะเทน้ำใส่แล้วก็จะอันนี้เด้อเราเอาเกลือกันเกลือจังไงแต่ละลางคนเขาสิต้มคันต้มแล้วลางคนว่ารสชาติมันสิบ่นี่มัน
อืมกำลังแต่ง ให้กันเฮ็ดแนวใด
บ่เขามากำเกลือใส่เนี่ย
สิเปลี่ยน แม่นค่ะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดบ้านเฮา
อันนี้ละงอกเป็นบ่นี่มันเป็นงากตัว
แม่น งอกงอกค่ะงอก
เอองอกกับ
ไอ้
ง่างนี่มันสิเป็นเกลือบางๆเขาเจ้าแกมาอยู่นี่บ่มีไผเบื่อเพราะเทื่อ
เมื่อเดี๋ยวก็จะเอิ้นเห็ดเห็ดหยังสมปีบ่พ่อ
เว้นแต่ว่าเฮาไป
แม่นเฮ็ด
แม่น
เห็ดสมปีคือเห็ดรวม
สมปี
อ่า อยู่บ้านเราเอิ้น เอิ้นหยังอะ
แต่ว่าทางบ้านลางคนมันเฮ็ดนี่เขาเจ้าบ่รู้จัก
บ้านเอิ้นเฮ็ดอิ เห็ดอิหยัง เห็ดสมอิหยัง
อย่าลืมเอาไปนำเด้อค่ะ
เห็ดสมสัว
เออ
ให้ค่ะให้
จะมีเฮ็ดน้ำหมากเฮ็ด
แถมให้เลย
กอเฮ็ดหยังนี่นาซื้อมัน
อันนี้มันแม่นทำหมากพอมันเป็นเห็ดกอก็เอิ้นเห็ดกอแดง
เออเออเฮ็ดกอแดง
ก็แดงนี่นี่
ค่ะคันเห็ดน้ำหมากมันสิบางๆมันสิอันนี้มัน
โอ้ ผู้ใดล่ะตั้งชื่อให้ฮึ
จ้ะ
เพิ่นเอามาเพิ่นก็มาจากป่าข้างหลังนี่ล่ะ
ค่ะเห็ดขาวเห็ดอินแล้วคนก็เอิ้นเห็ดกอขาวบางคนก็เอิ้น
อืม ป่าพี่น้อง ป่าคักๆแน่เลยนี่ครับนี่
แตกเลยว่าเห็ดแตกก็จะตาเวลาเขาไปในนั้นนี่นะ อัน เลี้ยงอันนี้จะสาวมันจ้าแถมบักลำดวนไปกินเสียดอยู่ได้จ้า
เอาได้แล้วคุณ
เสียดหน่อยยังไงจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอันท่านกันท่านกัน
ผู้หนึ่งย่างขึ้นรถแล้วพุ่นพี่น้อง
ไม่ได้ก็ได้ขายน้ำกันแล้วล่ะเนาะ
จ้าของยายน้ำมันน่ะ
ซอยบ่ทุกคนละเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
เปิดได้บ่ล่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอายายมาเบิ่งสิบบาทยาย
ซอยผู้เฒ่าเนี่ยว่าซั่นก็ได้กลับคืนมาซอยเพิ่น
เอามามี
ฮะ
เดี๋ยวเปิดรถให้พ่อ
เดี๋ยวนับเหรียญก่อน
อืมเราตังทอนนะคะ เดี๋ยวเราจบจากดงเห็ดนี่นะเราไปต่อตลาดต่อพี่น้องค่ะ
ท่อนสิบบาทนะจ้า
นี่ถึงตลาดตลาดยังกับแม่ ตลาดป้าติ๋วแม่นบ่
ก็ซิว
ถึงตลาดใหญ่ป้าติ๋วแล้วพี่น้องที่เคยมาถ่ายอ่ะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าข้างในมีอีหยังแหน่ ดูผัก ผักสดนะคะ นี่ก็เห็ด เห็ดอีก นี่มีสตอด้วย อืม ดอกคากับ ไข่มดแดง อันนี้จานเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่สิบค่ะสามซองร้อย
สี่สิบบาท อืม ไฟก็มี นี่ยี่สิบบาทเหมือนเดิม อืม ขายาวแท้นี่เห็ดอันนี้
ตัวนี้สามร้อยห้าสิบโลนึง ตัวนี้อันม้วนนี่ร้อยห้าสิบ ตัวมันขาคือยาว มันงาม มันอยู่ดินงาม
อ๋อมันงามแล้วมันเลยขายาว
ขายาว
แต่มันบ่ได้อวบเนาะ มันคนละอันบ่
นั่นจังแซ่บ
อ๋อ จั่งซี้ล่ะแซ่บใช่ปะ
ซูมล้วนๆสามห้าสิบ
ไปตาดไปตาดด้วย ถามซื่อๆก็บ่ได้สิ
สามซื้อๆบ่ได้ค่ะ เอาอยู่บ่
เออไปตาดด้วย
อืมอันนี้งามนะ
ลดอีกแน่อีแม่
มันลดบ่ได้อีหลีมันเอาไปว่างหันกันสองกิโล
ปลาขาว
เอาไปพอไปแกงให้มันสิ
อืม อืม ขนมครก อืม
มันบานมัน
เกือบเกือบ
ขาไงขา
เกือบจะบาน <laughs> เอออันนี้เห็ดขอนขาว กับเห็ดฟาง ปู่กับย่าก็หาเลาะเบิ่งแนวกิน เหมือนเพิ่นเห็นเลขเพิ่นแวะเลขก่อน เสี่ยงดวงก่อนนะเพิ่นว่า
สิบเอ็ดสิบแปดแปดสิบเอ็ด
เอาแน่อันละใบ
แปดสิบเอ็ดนี่
มีเก้าสามไหม
เก้าสามค่ะ
สิบแปดแปดสิบเอ็ด
อืม ทุเรียนร้อยสามสิบบาท บักเงาะพร้อมพี่น้องสามโลร้อย
เออ
สิแซ่บบ่ล่ะนี่
เป็นสีงาม
ได้อยู่บ่
อืม
เอาอย่างละสามโลบ่แม่
อืม
พี่ค่ะครูคะ มาได้นะจ้า
เอาแค่โลนึง
เลือกได้แล้วเมีย
จ้า เหลือ
เลือก
งั้นให้คุณแม่เลือก
สามโลร้อยทั้งนั้นเลย
ตรงนี้ผมยังเก็บใส่เก็บใส่อีกอยู่ผมไม่เอาอีกอยู่ไหนมันน่ะ
<laughs> ปู่บอกว่าพอแล้วบ่พอแล้วบ่ต้อง
เนี่ย
แบบมันเลยพี่ต้องมีเกาอีกแล้วเด้อ
อีกบ่ อืมทุเรียนพร้อมเลยปู่ได้ทุเรียนอีก
มันกายแน่ก็ได้หรอก
ขายอยู่ได้พอขายหกบาทเนี่ย
ยาเอาโลนึงค่ะว่ามันเกิน
พี่ยังเอาอีกอยู่
อืม
เกินเก้าออก
อันนี้ก็อันนี้สามโลอ่ะ
จ้ะ
เป๊ะป่ะ
บ่เตะค่ะขาย
ไก่อยู่บ่ค่ะเจ้าผ่าจ้ะ อันนี้เปิ้ลเจ้าผ่าจ้ะยา
โอ้สามกว่าบ่นั่น
สามกว่าเลยบ่
จักโลน่ะ
แอปเปิ้ลสองลูก
เอาสามโลแล้วค่ะ
สอง
เอาสามโลแล้วล่ะนะ
เอาสามโลนะ
มันหยิบมัน
เออ
ยิบมันอันนี้มันหนักอยู่แล้ว
อืม
หนักเปลือก
อย่าเห็นเปียคักหลายเหรอเห็นเกินไปจังหน่อยแน่ เออ
เอาจังสั่นบ่
แมนแมน
<laughs>
งามค่ะ
คือข้างในไก่เท่านั้นกิน
โห ได้เยอะแยะเลย
ง่ายใจสิกินเหรียญตรงนี้
หัวจะปิ้งตับจะกินเลย
อืม
มันเอาไข่บ่
ใส่กรอกบ่เหรอ
เออหาแต่กอกให้มันแต่กอกที่ใส่กอก เรื่องนี้นะ
ปลาเข็งใหญ่ มันเป็นแต่ไข่เนาะแม่นว่ามันไข่มันบ่นี่
ก็มีคือกันไข่ก็มี
เฮ้ยคือตัวใหญ่แท้ ไม่ละห้าสิบบาท
อันนี้กินอยู่บ่
กินได้อยู่บ่แม่
ได้ไปเข็งสิเป็นหยัง
ไปเถียงสิเป็นหยัง
อ๋อแม่นอันนี้แม่ <laughs> ทิพย์ก็เร่งใส่ไข่โตพู้นแหล้วเนาะ
โอ้ไข่ก็สิเป็นหยัง
อืม
เป็นหยังดอกสมัยใหม่เหรอก็ปาดออกโลดบ่ได้หยัง
ไม่ลูกอ่อนเนาะ
<laughs>
แม่นบ่คือตะกี้
อืม ได้อันนี้ไปให้มาร์กนะคะ เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทนะ
ห้าสิบบาท ได้แล้ว
ถึงบ้านแล้วนามี่เขาก็ได้อุ้มลูกกันบ่เนี่ย
มันก็ได้อุ้มลูก <laughs> แต่หมู่ว่าน <laughs> เออมีคนเลี้ยงให้เยอะแยะเลย
แต่มื้อวาน มื้อแลง อืม สบายเลยมาฮอดบ้านแล้วบัดนี้
สบายเลย มาถึงบ้านแล้ว
เบิ่งของเฮาพี่น้อง
มาสรุปให้เบิ่งได้ยังไงอุ้ยมีแต่กองเฮ็ดทั้งนั้นเลยนี่
เอ้ย ไปเก็บมาบางหันเด้นี่
เสียค่าผ่านทางซื่อ
เสียค่าผ่านทางผักอิหยังก็เตรียมพร้อมผักตอกผักติ้ว
เออมันให้หอม
ผักหอกผักหอมอันผักติ้วเพิ่นให้บ่
แม่น
อืม ขอบคุณพี่คุณน้องบัดนี้ฮอดบ้านฮอดซองแล้ว
แต่ออนไลน์เนาะผู้ใดผู้ใดแวะมาทางนี้ก็แวะเลย
อืม เออผู้ใดผ่านไปผ่านมา
แวะซื้อได้เออผ่านผ่านมาทางนี้ก็แวะได้เลย
หน้านี่เป็นหน้าเห็ดแหน่จักหน่อย
แม่น
เอา
นานาอีหยังกับใครนั่นเนาะแถวนี้เนาะ
แม่นอยู่นี่เป็นจั่งซั้นล่ะ
ดงดงเนาะ
อารมณ์ว่าตลาดกลางดงล่ะพี่น้อง เอาเอาบัดนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวจั่งใดพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม